สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะคุยเรื่องบอสต่อนะ ก็ขอเท้าความนิดนึง จากที่มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีของบอส เพราะผู้ตาย ที่เป็นตำรวจสน.ทองหล่อเนี่ยเป็นผู้ประมาท บอสไม่ผิด เหตุเกิดเพราะมันสุดวิสัย เออไม่ใช่เกิดจากความประมาท เพราะผู้ตายเปลี่ยนเลนกระทันหันทำให้บอสหยุดรถไม่ทัน หลักฐานไม่พอฟ้อง จึงมีคำสั่งไม่ฟ้องบอสก็สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ ก็เรื่องนี้แหละมันทำให้เกิดองค์คณะเพื่อหาคำตอบมาบอกกับสังคม อัยการก็ไปซักฟอกกันเอง ไปถกกันเองว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ฟ้องเหรอ เอ่อข้างตำรวจก็ออกมาบอกแล้วว่าคดีนี้มันจบไปแล้วข้างนายกก็ตั้งองค์คณะขึ้นมาประกาศจะทำให้สะอาดโปร่งใสที่สุด ก็เอ่อคุณลุงนายกเนี่ยก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่า เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับ เงินบริจาคสามร้อยล้านเป็นคนละเรื่องผมทำงานมาห้าปีไม่เคยเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ และไม่เคยเสียหายกับเรื่องนี้ ก็ไม่ได้ว่าเนี่ยนะก็แค่ข้องใจนะคะแค่ข้องใจว่าการที่ตั้งองค์คณะขึ้นมามากมายก่ายกองเนี่ยแค่พยายามทำให้มันเข้ากฎหมายหรือเปล่าคะ เพราะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่คือคดีมันจบไปแล้วบอสนี่กลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแหละเพียงแต่ว่าที่ทำที่แบบดิ้นกันอยู่ทุกวันนี้ทำทุกอย่าง เพื่ออะไรเพื่อให้มันเข้ากับกฎหมาย เพื่อให้มันไปแบบ ง่ายๆมึนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษนะคะ อย่ามองประชาชนอย่ามองคนที่มองท่านอยู่เนี่ยว่าไม่รู้เรื่องรู้หารู้เหวอะไรเลยจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบใจปรารถนา ก็พยายามมองให้ ประชาชนพลเมืองไทยเนี่ยฉลาดหน่อยก็แล้วกัน คือเขามองดูคุณอยู่ทำอะไรก็รู้สึกเกรงอกเกรงใจกันบ้างอะนะ เพราะตอนนี้ก็บอสรอดแล้วอย่างที่บอกเนี่ยก็แค่รอให้เรื่องซาลงบอสก็บินกลับด้วยเครื่องบินส่วนตัวเข้าช่อง วี ไอ พี ทุกอย่าง วี ไอ พี ถึงบ้านสบายแฮ เออ เออ หรือหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิด พูดถึงทฤษฎีนี้นิดหนึ่งค่ะขอแวะไปหาทฤษฎีนี้นิดหนึ่งก็เห็นผบตบเอ่อผบทบ พูดถึงผบทบผทบเป็นใครเหรอจะไปกันแน่กันแหน่ไม่ได้นะระดับหืมบิ๊กขนาดเนี้ย ก็เป็นผู้บ่าวไทยบ้านไงคะ ไม่ได้ว่าให้ท่านผบทบนะคะก็คือผบทบที่ย่อมาจากผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยก็เกิดเอ่อจะเอ่ยถึงเนี่ยทั้งที่ในตำตำแหน่งของท่านเนี่ยไม่ควรจะแตะเรื่องการเมืองเลยแต่เวลานักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์วกเข้ามาเรื่องการเมืองทุกทีและสอนคน สัมภาษณ์สอนคนสอนเออสอนคนที่ฟังท่านอยู่เนี่ยทุกที จะสอนทำไมเขารู้อยู่หรอก เออรู้แล้วก็เก็บความฉลาดไว้คนเดียวก็ได้ท่านบอกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดก็น่าจะใช่นะ โยงไปก็แล้วกัน อ่าวกวกมาพูดถึงเอ่อคุณลุงนายกของเรานิดนึงค่ะ คือลุงไม่รู้ลุงไม่รู้เลยเหรอคะว่าคดีนี้ใครผิด ถามจริงๆไม่รู้เลยเหรอคะว่าคดีนี้ใครผิดใครผิด ไม่รู้เลยเหรอว่ามันมันไม่ปกติ ทั้งพยานสองปากที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเนี่ย ได้หนึ่งในพยานก็เพิ่งเพิ่งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ คือมันอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นพยานปากเอกเลยนะเนี่ยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ญาติญาติเองก็ไม่รู้นักข่าวไปถามญาติว่ารู้เรื่องมั่งหรือเปล่าว่าเขาเป็นเอ่อพยานให้กับคดีดังเนี่ยญาติก็ไม่รู้ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรไม่รู้อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วจู่ๆพยานที่เป็นพลเรือนท่านเนี้ย ก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ก็เอาเป็นว่า เอ่อถึงจะทำอะไรขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนหายคลางแคลงสงสัยเนี่ยก็ ก็น่าจะกู้ศรัทธาคืนได้ยากแล้วล่ะ ความเหลื่อมล้ำมันมีอยู่จริง มันจะมากขึ้นเรื่อยๆแค่เห็นรายชื่อที่ท่านนายกบอกว่าตั้งองค์คณะขึ้นมาเพื่อจะ เคลียร์หลายๆเรื่องเนี่ย มันก็รู้ผลลัพธ์แล้วค่ะ คืออย่าได้เอ่ยชื่อท่านเหล่านั้นเลยนะคะ ถ้าเผื่อคือ คือดิฉันออกมาพูดนี่ก็หมิ่นเหม่ หมิ่นเหม่กลัวจะโดนคุกคามเหมือนกันนะคะเนี่ย ถึงถึงพยายามไม่ไม่คือจะใช้ใช้คำใบ้บางคนก็บอกอุ้ยพูดไม่มันเลยไม่สะใจ ไอ้ที่เขาพูดมันๆเนี่ยเขาอยู่นอกประเทศ <laughs> คุณอยากจะให้ดิฉันพูดมันๆนี่ดิฉันก็มีเอ่อเสี่ยงเหมือนกันนะหมิ่นเหม่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าองค์คณะที่ท่านนายกตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเคลียร์เรื่องเรื่องนี้เนี่ยเพื่อจะทำให้มัน เอ่อ ทำให้มันดีขึ้นในความหมายของนายกอะนะทำให้มันเคลียร์อะไรเงี้ย คือเราเห็นรายชื่อแล้วเนี่ยเราที่ทานข้าวอยู่ที่บ้านเนี่ยก็พอจะรู้ผลลัพธ์แล้วค่ะว่ามันจะออกมายังไง ก็ก็ ขอบคุณในความปรารถนาดีของนายกนะที่ตั้งองค์คณะนี้ขึ้นมาเนี่ย แม้จะมองดูแล้วเนี่ยเฮ้ย ตั้งองค์คณะอัยการก็ตั้งองค์คณะขึ้นมาและมีมีอัยการด้วยกันเองเนี่ยสอบกันเองในขณะเดียวกัน ฝั่งตำรวจก็ตั้งองค์คณะขึ้นมาก็มีตำรวจด้วยกันเองสอบกันเอง ฝั่งนายกซึ่งไม่เกี่ยวกับอัยการกับตำรวจเลยเนี่ยก็ตั้งองค์คณะขึ้นมาเพื่อจะทำอะไรให้มันคลีน แล้วเราก็เห็นรายชื่ออย่างที่บอกเนี่ยก็รู้ผลลัพธ์แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็ รู้สึกขอบคุณในความหวังดี อย่างน้อยก็ทำงานน่ะนะอย่างน้อยก็ทำงานอย่างน้อยก็นายกก็ทำงานน่ะ ทำโน่นทำนี่อ่ะ ไม่เหมือนเอ่อบิ๊กป้อมของเราเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ใครถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ คำว่าไม่รู้เนี่ยก็แสดงว่าท่านไม่ทำงาน อันนี้ท่านอาจจะทำนะคะเพียงแต่ว่าคำตอบที่ได้ออกมาคือไม่รู้ไม่รู้เนี่ยมันทำให้เราคิดไปว่าเอ๊ะหรือท่านไม่ทำอะไรเลยไม่ทำงานในขณะที่นายกท่านก็ยัง active นะก็แสดงว่าท่านทำงาน ถูกไหมอันนี้ฉันพยายามมองให้เป็นกลางนะมองมองพยายามมองให้เป็นกลาง ไม่ใช่โอ้ยจะโจมตีนายกไปทุกเรื่องบางอย่างก็ท่านในความที่ active เนี่ยก็จะให้คะแนนไปบวกนิดหน่อย ก็ไม่แปลกใจค่ะไม่แปลกใจที่น้องๆเยาวชนลุกขึ้นมาประท้วงเนี่ย ไอ้ ก็มันก็คงเริ่มตั้งแต่ ที่น้องๆเยาวชนปลดแอกนะ ออกมาตอนแรกก็อยู่ที่เอ่อ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พอ พอผู้พันเจี๊ยบ รองโฆษกกองทัพบกเนี่ยออกมากันแน่กันแหนน้องๆนักศึกษาเยาวชนเหล่านั้นว่าเป็นม็อบมุ้งมิ้ง เด็กๆเขาก็ทนไม่ได้สิ ก็ไปปรามาสเขาอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเคลื่อนทัพ เคลื่อนทัพไปมุ้งมิ้งต่อที่กองทัพบก คราวนี้มันไม่แค่กองทัพบกสิมันขยายขยายอลังการมโหฬารมโหระทึกไปทั่วประเทศ ตอนนี้เนี่ย ม็อบ ม็อบที่เป็นแบบไม่ใช่ม็อบสมัยโบราณที่จะต้องโอ้ยอยู่กินเป็นแรมเดือนแรมปีเนี่ยมีเอ่อโรงครัว จะต้องปิดถนนการจราเอ่อการจราจรติดขัดทุกคนส้วมเส้มก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นม็อบที่เอ่อที่สะดวกสำหรับน้องๆเยาวชนที่เข้ามาทำกิจกรรมด้วย แม้แม้ดิฉันก็ขอวกไปทางเอ่อผู้รับผิดชอบในเรื่องเอ่อสุขา จริงๆเป็นหน้าที่ของท่านนะไม่ต้องให้น้องๆเขาเรียกร้องขอว่าเออจะต้องเอาสุขามาสุขาเคลื่อนที่มาอำนวยความสะดวกให้ม็อบ จริงๆมันเป็นหน้าหน้าที่ของท่าน น้องๆเขาขออนุญาตแล้วว่าเขาจะทำม็อบ ท่านก็ให้ความสะดวกสบายกับเรื่องนี้นะ เห็นเออเราก็ได้ยินน้องๆบ่นมาแม้กระทั่งเออคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยว่าเอ๊ะไปแล้วก็ มันคนเราเนาะมันก็มีขี้มีเยี่ยวน่ะเออใช้เวลานานเกินเนี่ยก็ก็ไม่สะดวกตรงนี้หรือท่านจะกดดันเด็กเรื่องนี้ด้วยเราก็อดอดไม่ได้ที่จะมองมองมุมนั้นนะว่ากดดันเด็กว่าเอ๊ะ เอ่อผู้ที่จะมาร่วมม็อบเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกสบายเดี๋ยวก็เหนื่อยไปเองอะไรอย่างเงี้ย เอาละค่ะในฐานะท่านเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ดูแลเรื่องเอ่อ สุขาเคลื่อนที่เนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้น้องๆเขาหน่อยก็แล้วกัน นะคำชมคำชมก็จะเทไปหาท่านเองแหละนะ อ่าก็อย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้เป็นไงล่ะ ม็อบกระจายไปทั่วประเทศเนาะ เพราะอยากให้เกิดเอ่อการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงทั้งทางการเมืองระบบยุติธรรมองค์กรอิสระ ที่ยังไม่อิสระจริงสักที ก็อย่างที่เห็นนี่แหละอัยการนี่ก็เป็นองค์กรอิสระหนึ่งใช่ไหมอิสระจากศาลอิสระจากหลายๆอย่างเป็นเอกเทศ ทำอะไรมาก็ จุดๆๆก็แล้วกันนะ ก็ตลอดหก หกปีเจ็ดปีเนี่ยที่ผ่านมามันก็ดูขัดหูขัดตานะขัดหูขัดตาคือ คือมัน เขาไม่ได้เปิดโอกาสให้เราตรวจสอบอะไรได้ง่ายๆเนี่ย เวลาเราจะตรวจสอบเนี่ย เราก็ใช้วิธีที่จะต้องมาแบบ ตรวจสอบกันเงียบๆเวลาจะออกมาเป็นม็อบก็ติดพรบบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันมันก็ทำให้ประชาชนประชาชนอึดอัด คำคำว่าอึดอัดเนี่ย คนเรามันมีความอดทนขีดจำกัด นะท่านผู้นำทั้งหลายแหล่ เวลาความอดทนมันมีขีดจำกัดมันมันมันประหลอดแตกเนี่ยมันอันตราย ท่านควรจะ พิจารณาข้อเรียกร้องที่น้องๆเขาเรียกร้องมานะ ก็เขาไม่ได้เรียกร้อง อะไรที่มันแบบเป็น เหมือนเหมือนเหมือน คือมัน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  มันหลายๆเรื่องที่น้องๆเยาวชน แม้แต่ประชาชนทั่วประเทศหลายๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องคิดอย่างเงี้ยคิดลักษณะเดียวกันว่ามันควรจะ เปลี่ยนแปลงได้แล้วเปลี่ยนแปลงได้แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งการเมืองระบบยุติธรรมทั้งองค์กรอิสระอะไรอย่างที่อย่างที่ดิฉันเกริ่นมาเนี่ย และยิ่งคดีบอสเนี่ยยิ่งชัดเจนมาก ออกแนวหน้าด้านเลยอ่ะโอ้โหทำทำอะไรเนี่ยแบบ แล้วคนแล้วคนที่ลงนามเนี่ยตอนนี้หายเงียบไปเลยอ่ะ ท่านที่ลงนามเนี่ย ท่านรองอัยการที่ลงลงนามไปท่านเนตรเนี่ยท่านหายไปไหนคะแค่ท่านออกมาพูด มาเคลียร์กับเออมาเคลียร์กับสังคมเนี่ย จะด้วยวิธีไปตั้งหลักอะไรก่อนก็ก็แล้วแต่นะไปตั้งหลักแล้วก็ไปคิดหาคำที่มันดูดีๆหน่อยเนี่ย และ รบกวนให้ท่านออกมาพูดกับสังคมเถอะค่ะตอนนี้ก็รอแต่ท่านเนตรนะท่านที่ลงนามบอกว่าไม่ไม่ฟ้องคดีของบอสเนี่ย แล้วก็ตำรวจออกมาพูดแล้วว่าเออมันจบแล้วคดีนี้จบแล้ว ก็เอาละ ก็รอก็รอก็แล้วกันนะก็เอาเป็นว่ารอ เพราะว่าผู้มีอำนาจตอนนี้ก็ก็ดูจะช่วยเหลือกันสุดๆเลยเนี่ย ช่วยเหลือกันสุดๆเลยเนี่ยมองออกค่ะ มองออก อย่าให้เขาดูถูกดูแคลนไปมากกว่านี้เลยค่ะ ต่างชาตินี่เขาดูถูกเรามากๆเลยนะระบบยุติธรรมบ้านเราเนี่ยก็เพราะคดีบอสเนี่ยแหละ งั้นก็คดีคดีเอรุกป่าก็จะน่าน่าจะฉลุยแบบสบายๆเลยสิ คดีคดีเอรุกป่าเนี่ยก็มาก็มาเหมือนคลื่นคลื่นทะเลนะอยู่ๆก็เงียบหายไปเนี่ยก็ก็น่าจะเพียงแค่รอจังหวะเหรอ ตามต่อหน่อยนะคะ ตอนนี้ดิฉันฝากฝากความหวังไว้แค่คุณวีระนะ คดีเอเนี่ยอยู่ๆก็เงียบไปเลยเนี่ยมีมีมีพักหนึ่งที่ฮือฮาขึ้นมา แล้วมันก็คงจะรอจังหวะที่ อะไรทุกอย่างที่มันซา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 ไปแล้วก็เงียบหายไป โอ้ย สงสารตัวเองค่ะ สงสารตัวเองที่คนเขามองเรากินหญ้าเหรอเนี่ยทั้งที่เรากินข้าวนะ สมองเราก็มีคิดได้คิดเป็นค่ะ ก็อย่างอย่างอย่างที่ คุณลุงนายกก็บอกไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามเด็กๆมาชุมนุม แล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับพรบฉุกเฉิน ก็ไม่คุกคามเด็กด้วย คุณลุงบอกนะไม่ได้คุกคามเด็กไม่มีอะไรทั้งสิ้นออกมาชุมนุมได้ถ้าไม่ผิดกฎหมายผมเองก็กลัวนะเนี่ย กลัวนะกลัวผิดกฎหมายทำหน้าทำตาเหมือนกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยในสภาเนี่ยทำหน้าทำหน้าทะเลนน่ะผมกลัวนะกฎหมายนี่ผมกลัวผมกลัว อะไรอ่ะบุคลิกนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆนะนี่นายกบ้านเราเนี่ย โอ้ ท่านหาเวลาไปปรับบุคลิกท่านนะ หาเทรนเนอร์ดีๆปรับบุคลิกท่านเนี่ยมันจะได้แบบ คำพูดคำจาบุคลิกเนี่ยระดับผู้นำนะท่านเป็นผู้นำนะคะท่องไว้เลยท่านคือผู้นำ อ่ะก็ช่วยพูดเอ่อ ช่วยพูดความจริงเนี่ยก็รบกวนท่านให้พูดความจริงสักครั้งเถอะ เพราะที่พูดมาเนี่ยมันไม่จริงไงมันไม่จริง จะให้เชื่อว่ามันมันมันเป็นเรื่องจริงมันก็ไม่ได้อีกแหละเพราะการคุกคาม การคุกคามมันเกิดขึ้นจริงนะลุง การคุกคามเด็กๆเนี่ยจากเจ้าหน้าที่ที่เข้ามา ทำงานเวลามีม็อบเนี่ยทำกันอย่างเข้มข้นเลยนะกับเด็กๆเนี่ย พอเวทีจบก็เข้ามามาลุมมาตุ้มเด็กๆเขาล่ารายชื่อเด็กๆที่ขึ้นไปอภิปราย พอเด็กๆไม่ให้ก็ขอดูบัตรประชาชนอันนี้เป็นสิทธิ์ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็มีสิทธิ์นะน้องๆนะเขามีสิทธิ์ขอดูบัตรประชาชนแต่เขาไม่มีสิทธิ์ยึดบัตรยึดบัตรประชาชนของเราไปนะไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปบัตรประชาชนไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปหน้าน้องๆด้วย ข้างเด็กๆก็ขอ ภาษาเด็กนะข้างเด็กๆก็ขอดูบัตรเจ้าหน้าที่บ้างอันนี้ก็ใช่ก็ถูก ก็เผื่อเป็นใครสวมรอยมาเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะถูกไหมเขาก็ขอดูบัตรเจ้าหน้าที่บ้างแต่ก็ไม่ให้เด็กๆเขาดูอ่ะ คุณจริงใจคุณก็ให้เด็กเขาดูไปอาจจะดูผ่านๆก็ได้นี่ไงบัตรบัตรพี่บัตรเจ้าหน้าที่นะอะไรก็ว่าไป เออและต้องต้องมียศมากกว่าร้อยตำรวจตรีนะที่จะขอดูบัตรประชาชนน้องๆเขาเนี่ยน้องๆคะเป็นความรู้นะคะลูก และแถมแถมข่มขู่เขาด้วยวาทะที่ไม่ไม่อยากจะให้ใช้คำนี้เลยอะ น้ำเสียงแบบข่มขู่เด็กๆนะเท่าที่เท่าที่ดิฉันติดตามข่าวอยู่เนี่ย ก็พี่เป็นเจ้าหน้าที่สามารถขอดูบัตรประชาชนได้ ขอดูได้ค่ะแล้วคุณก็รบกวนอธิบายบอกน้องๆเด็กๆเขาด้วยพี่ขอดูเฉยๆไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ถ่ายรูปบันทึกแล้วก็ไม่ได้ยึด น้องแสดงตัวว่าน้องมีบัตรประชาชนเป็นประชาชนพลเมืองไทยที่ออกมาเอ่อเรียกร้องเอ่อใช้สิทธิ์ชุมนุมเรียกเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยอธิบายให้ความรู้น้องๆเข้าไป คือ คือการข่มขู่คุกคามเนี่ยที่ลุงบอกว่าไม่มีเนี่ยตกลงมันคือมีนะคะลุง ลุงกรุณาเอ่อตามข่าวแล้วให้ผู้ติดตามแล้วลุงพยายามซักเอาความจริงกับผู้ติดตามท่านด้วย ผู้ติดตามใกล้ชิดเอ่อเลขาท่านทสท่านอะไรอย่างเงี้ยสอบถามเอาความจริงบ้างอย่าฟังอย่าฟังมุม อย่าฟังมุมเดียว ฟังมุมที่น้องๆเขาเอ่ออภิปรายว่าลุงเนี่ยลุงก็ลองเก็บคำที่เขาว่าลุงเนี่ยมาพินิจพิเคราะห์อย่าไปโกรธเด็กๆเขานะคะในฐานะท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ มี มีหลายคนสงสัย รวมทั้งดิฉันนี่แหละ <laughs> รวมทั้งดิฉันด้วยนี่แหละที่สงสัยก็ คือก็วกกลับมาเรื่องบอสเนี่ยนะวกกลับมาเรื่องบอสว่าตอนแรกก็ตรวจเจอโคเคนในเลือดของบอส แล้วไอ้โคเคนบวกแอลกอฮอล์เนี่ยตอนตอนแรกที่ตรวจเจอเนี่ยทำไมไม่เอาเข้าไปในสำนวน ก็ทางตำรวจจราจรเขาก็อธิบายมา บอกว่าไม่มีในกฎหมายจราจร เกี่ยวกับเอ่อ เสพโคเคนแล้วขับรถเนี่ย ไม่มีกฎหมายค่ะท่าน เสพโคเคนแล้วไปขับรถได้นะ คือที่ผิดกฎหมายนี่คือแอลกอฮอล์กับสารเสพติด ที่เป็นแอมเฟตามีนอะไรอย่างเงี้ย คือ ประเด็นแอลกอฮอล์เนี่ยก็ถูกแก้ต่าง แก้ต่างให้บอสไปแล้วว่าไอ้บอสพ่อบอสเครียดใช่ไหมพ่อบอสเครียดที่ขับรถชนตำรวจ ก็เลยมาดื่มแอลกอฮอล์ดับ คลายเครียด ที่ตรวจเจอแอลกอฮอล์ที่แอลกอฮอล์ผสมกับโคเคนในชั่วโมงนั้นน่ะ คือดื่มดื่มแอลกอฮอล์ทีหลังและไอ้โคเคนที่ว่าเนี่ย ก็อ้างว่ามาจากการทำ ทันตกรรมไปทำฟันมาแล้วหมอใช้ยาชา ในขณะในขณะที่หมอที่ดูแลเอ่อฟันให้คุณบอสเนี่ยก็ออกมาโต้ตอนหลังบอก ไอ้ ยาชาที่ใช้เนี่ย ไม่ใช่ตัวที่เป็นโคเคนเป็นตัวอื่น โอ้ยสับสนได้ทุกวันจริงๆข่าวนี้ต้องติดตามตลอดเลยค่ะ คือทุกอย่างที่หลายภาคส่วนพยายามที่จะมาเคลียร์ให้บอสเนี่ยสะอาด สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยก็ทำงานกันเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เออทำงานกันเหนื่อยนะคือชนเสร็จแล้วก็ค่อยมาดื่มแอลกอฮอล์ประมาณนั้นส่วนที่บอกว่าเจอโคเคนในเลือดก็อย่างที่บอกนั่นแหละมันมันก็คือยาชาเขาบอกว่ามันก็คือยาชาก็ฟอกกันให้เต็มที่ก็แล้วกันฟอกขาวให้บอสให้มันเต็มที่ฟอกให้บอสบริสุทธิ์ผุดผ่องก็นี่แหละนะที่เขาบอกว่าเป่ายิงฉุบนะเป่ายิงฉุบเนี่ยค้อนก็จะแพ้กระดาษ โอ้ มันก็น่าเศร้าใจนะ เออ ผู้ต้องหาให้การอะไรออกมาเนี่ยตำรวจจะต้องเชื่อหมด แล้วพยานพยานสองปากก็เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งปาก อีกหนึ่งปากก็บอกว่าที่ให้การไปเนี่ยเพราะขับตามหลังมาจริงๆที่ให้การไปเพราะสงสารเพราะว่า ผู้ต้องหาคือบอสเนี่ยวัยเดียวกับลูกชายเขา ฟังเหตุผลแล้วเหนื่อยไหมปวดตับจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ